กินแล้วก็ไปอาบน้ำเลย
นะครับ ชิมข้าวปุ้นน้ำยาปลาดุกแม่อีกแล้วครับ ถ่ายให้เบิ่งแล้วครับมื้อนี้วิธีทำ
นี่
ตอนใหญ่ๆเลยอันนี้หั่นไว้แล้วครับกะหล่ำแต่ผักบ่มีครับมื้อนี้มีส่ำนี้ แต่กะหล่ำ
หลายคนเลย
กะหล่ำปี
อืม
ติ้วหนึ่งก็พอ
ข้างนี่ก็ดิน เช็ดออกทั้งสองข้างนะ
เอาข้างในยัง
อืม ข้างนี่ก็แตกอยัง
อืม
แม่ว่าสิไปถอนฟันนะครับบ่ได้มันถอนออกเลย มันเป็นแขวที่บ่บ่ได้กัดเข้าดอก
ป่วยย้อนได้ไหมปวดฟันโดน
อืม
อืม
ๆปวดหัวย้อน
ถอนออกเลยแม่ว่า
เมื่อขึ้น จะเรียกว่ามันสายถึงเมื่อขึ้นใครบ่เนาะ
ใครอยู่โรงพยาบาลอยู่ใกล้อยู่ห้ากิโลครับก็ฮอด
เดี๋ยว
ไปเจ้าหน่อยคน นี่
น้ำยาปลาดุก
มันดีใจมันเดือดมันดี
แซ่บมากน้ำยาปลาดุกสูตรแม่
หอมมากคนยังอาบน้ำเลย ใช่สองเทื่อเลยมั้งนี่
โอ้ยผักสีเขียวเลยมึงแล้วก็กับข้าวมื้อนี้ครับชม ตำหุ่ง
ชม
ปิ้งปลาสวายแดดเดียวก็ปิ้งหน่อยได้ไหม
เอามาแกะให้ไหม
แม่ปิ้ง
ทอด
ทอดบ่
เนาะ
อันนี้ไข่ตุ๋นแซ่บนะเนี่ยนะ แล้วก็มีปลาซาบะย่างซอสหอยนางรม
หลาย
ดำปึ๊ด
ทอดดะซีอิ๊วดำ
ซีอิ๊วดำบ่หอยนางรมมาใส่บ่
อืมใช้ซีอิ๊วดำกับซอสซอสปรุงรส
ใส่แซ่บดิ แซ่บผู้ซอยมากินข้าวอยู่ห่มไผ่เด้อมื้อนี้
นี่ก่อน
ข้าเบิ่งน้องปีอยู่บ่
หุ่นหุ่น
โอ้ยผู้ไหลนั่น บุก้มนั่นบ่
ดื้อแห้งเลยได้ไหม
ถ้าอาบน้ำอยู่เด้อฉันจะอาบน้ำก่อนนอนอยู่เด้อ
บ่ธรรมดาเด้
อืม
หัวโขกกันบ่ให้เส้นต่อ
เขา
โขกดังแห้งๆ
แม่กำลัง ชิมข้าวปุ้นอยู่
หุ่นไอ้ปูไอ้ปูจักรจีเพิ่น
ฟันบ่เป็นหยังหรอกครับเดี๋ยวไปถอนออกว่าซั่นแม่ว่า
เอ้าเอ้าเอ้า
ฟันแตก
หัวเลย
ฟันแตก
ไอ้ปูนี่เห็นไหม
ครับตำบักหุ่งผักก็บ่มีเด้พ่อมีผักบ่
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
ผักกระเดาเฮาบ่เหลือเลยบ่เขาปั้นก็นอนอยู่ที่เดิมนะครับ
ผักกระเดา
ปั้นเดี๋ยวก็กินข้าวแล้วนะ
ไม่เฮ็ดผักกระเดา
ปู ไอ้ปูเหรอ
สุดไข่
เดี๋ยว
ตุ๋นกัน ไข่ตุ๋น
ชิมกับข้าวกันครับค่อยกินข้าวปุ้น
ทราบว่าคุณก็พูด
ปุ้นแม่แซ่บอยู่แล้ว
ย่อย่อเขาปุ่นแล้วเลยให้มันเล่นกันไหม
เอาพอไปทั้งหมด พักเอาหั่นให้แล้วพัก
เอาวัน
เขาก็
กินไหม ซื้อเอง
กินกินแค่หวาน
ฮะ
เขาก้อนยังกินบ่
อืม
แซ่บกินอะไรนั่นน่ะข้าวปุ้น โอ้ย
มีเขียวบอลอ่ะนะ
ฮ้อนแต่ฮ้อนเลย ชิมตำบักหุ่งก่อนแม่ตำก่อน
อืม
อยู่บ่
ดูจำ หุงเหี่ยว
อยู่ อีนางโชว์ฝีมือให้ชิมครับมื้อนี้หุงเหี่ยว
อันอยู่ในทางเหรอ
ในถังบ่เหี่ยวอยู่ในถัง ตำบักหุ่งตอนกลางคืน
เนี่ยมีรสชาติในปาก แซ่บปะ
อืม
ว้ายคนแซ่บเลยเหรอว้า
โอ้ยยากหน่อย
ปลาสวายครับ แบบเดียวแซ่บด้วย
ตากข้าวเดียวไปแห้งแดดก่อนไฟ
อืม
นู่นดิ ซาบะย่างที่อยู่
ปลาข้าวจะโดนมือเลยแม่ไปไอซื้อมาคุณนะ มันจะหอดเดือนหรือวะ ย่างตัวนึง
บ้านนี้ย่างอย่างเดียวบ่แซ่บเห็นอย่างอื่นบ่แซ่บหรอก
อืมต้มต้มก็ได้หนึ่งแล้วก็ป่นน่ะไหมตามคือจังเฮาเอ็ดลาบปลาดุกอะไหม
อืม อือหือ
แบบ
อืม
อืมเหนียวเบิ่งนี้เพิ่นเช็ดเช็ดคนเอาอีกบ่โอ้ขอบคุณหมดแล้ว
เอาครับ มาก
ขอบคุณหมดแล้ว อ้าว มาแล้ว
ซาบะนี่ย่างเนี่ยครับแซ่บย่างใส่ซอสอยู่
ลูกเก็บทองแต่บ่เฮ้ยต้องมาส่งข้าวปุ้นเอากินน้ำกันเนาะ ซื้อนี่ อู้มาอีกแล้ว
ตำบักหุ่ง
อืม เราจะกินกับลาบปลา
นี่ นี่จับหรือเปล่า หมกปลา
โอ้
ไม่
หมกหมอ
โหเป็น
ละไม่ละชิมมือ มันหมกปลาสบายเลยเล่นครับ
มกหมอ
อืมหมกหมอก แซ่บๆมันห่อน
ยังตำม่วงหรือตำบักหุ่งนะ
มาคงว่า
ท้องมันห่อน แล้วมันนี่มันห่อนโทวานมาเนี่ยอากาศดีอยู่มัน ทำต่ำ
พัดลมเปิดอยู่
ตอนกลางคืน
อย่าเช็ดเสื้อฝนไอ้เพิ่นเกย เจ็บบ่
ไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋นแซ่บ
เข้าไป อยากกินหมดเครื่องถ้วย อี
นิ่มๆ
เหนียว มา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  มันจะถือพัดลมแล้วขึ้นมาบ่ ขึ้นมาแล้วเดี๋ยวก็ปุ่นพอเข้าเท่านั้นแล้ว
ลาบกระปุ่นมา
อืมอยากอยากออกจากรถแล้วเนี่ย แต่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 
ปลาซาบะ
เมื่อคืนนี้
มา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 
เอ้า
เบิ่ง
ย้อนแล้ว ย้อนแล้วทำไม
โอ้
เออให้ย้อนกันอ่ะ
นี่เราจะกินนังยังไม่กินในเรื่องของปุ่นนี่ไว้
อ่ะอันนี้เสียเสียนะ
เออเออชาวกินข้าวปุ้น อืม
พี่เดี๋ยวของลูกพี่ลูก
นี่นี่นี่จานข้าวปุ้นที่อ่ะ
โอ้ยเสียงข้างเพิ่นน่ะเพิ่นจะกินข้าวปุ้น
อืม
แต่
อืม
อืม
มาข้าวปุ้นเยอะ
อืม
เอาขั้น
มันก็เศร้าเลย
เอาไรได้ไหม เฮียทิม เอาทำนั่นละพอ
น้ำมะเขือเทศล้น ตำหุ่งแซ่บแซ่บ กับปลาสวายแดดเดียว โอ้ยเนื้อแข็งครับ กับหมาก
เอาเออ โอ้ย
อ้ำ เฮ้ย อ้ำบ่
เฮ้ย
ยาว โอ้ย
เออ เอาใส่จานนี่เหรอ เอาข้าวหมดบ่เฮ้ยเอาขั้น ปูน
ทำเล่น กินลูกนั่น
ชิมข้าวปุ้นน้ำยาปลาดุกให้เบิ่งครับ จาก สูตรแม่ กินตำบักหุ่งก่อน กับซาบะย่าง
สมมันเนี่ย
บ่กินจ้อย
อืม
มือละบาดนึง
อืม
น้อยอยู่
เอ๊ะ
ใส่ปาก
โอ้ยโอ้ย
มันก็ท่าหนาแต่ของอ่ะ
เช็ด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 มือเช็ดเช็ด
ติดมือเห็นเนาะ
อันเพชรด้วยของยาเพชร โอ้ย
มันด่าแล้วนะต้องแทนด่าอีก
กินอาหารร้อนๆจังบ่จังบ่เสียวฟัน
มันไข่ตุนนะสุด
มันต้องตักน้ำไปเนาะ
ช่วงนี้แม่ค้าเขาจะ หยุดงานอยู่
อืมสงกรานต์แล้ว
อืม
จากเอาเอาเอา
ครับปิดท้ายด้วยน้ำปุ้นข้าวปุ้นน้ำยาปลาดุก จะได้ตึงครับจะได้กระหล่ำ ครับทีนี้ครับช่วงนี้ พ่อค้าแม่ค้าเขาจะปิดสงกรานต์อยู่ แพ้วกับปรุงบ่ทัน ร้อนอากาศร้อนครับช่วงนี้
เสือแหน่อยู่พุ่นดิ
ทำไงใช้
ห้างนิดหน่อย
แต่ปล่อยมันปรุงก่อน เดี๋ยวน้ำข้าวปุ้นน้ำยารสจัดจัดนี่ครับแซ่บแล้ว
มันกระหล่ำไม่แนวนะผม
หั่นไปอยู่นี่ครับ
กินผักจักบาทนะ
สดครับ แซ่บๆ หมาก
ครับผม
แซ่บ
นี่เลย เรื่องเจ๊ เดี๋ยวกินลูก ผมกวักมัน
มีลูกโดดความครับ แซ่บมาก เขาแซ่บหนึ่งปลาสบายเลย หัวปลาแซ่บอยู่แล้วผู้เขามัก
เวลาจอดรถขึ้นลอยตรงเลยนะพอช่วงล่างไปเลี้ยวเลยไปจอดรถเลย
ครับครับ ไข่ตุ๋น นี่นี่กินได้อยู่แบบมันนิ่มๆมันมีกลาง ซาบะ กลางไม่ค่อยมีนะนี่ เอากลางมาได้ไหม
กลางที่
ซาบะย่าง เอาเหนียวมันผ่อนเอาสุดยอดแล้ว ตอนนี้ตำบักหุ่งแห้งคัก แซ่บมากครับ
ใส่ถุง เป็นแถวโค้งน้ำห้อนทำน้ำคือบอก
เมนูคืนนี้ต้องอันนี้ครับข้าวปุ้น แซ่บมาก โอ้ยหวกป่ะแม่ช่วง มาหมวกหวกมาผมหมกให้เบิ่งนะ มันทำมันทำหมกหวกอยู่
ไปไป
แซ่บมาก
จะอาบน้ำบ่น่ะ ว้า อาบน้ำเนี่ย อาบน้ำเนี่ย
นั่นจับ
อาบน้ำเนี่ย
นั่นจับ
อืมอยากจะไปอาบน้ำ
อาบน้ำเนี่ย
ไอ้ลูกเจี๊ยบจ้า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 
เนี่ยท่านบอก อืม ไอ้ข้าวปุ้นเสร็จจะไปอาบน้ำแล้ว
อาบน้ำไหม
ถวายเห็ดแบบนี้แซ่บที่สุดครับ
อาบน้ำไปออกไหม
ป๊าป๊าจะพาไปซื้อเลย
เป็นเนื้อแห้ง
อาจารย์
อีกฮ้อนๆก็คนเดียวฮ้อนๆ
ว่าว่าว่าปูแสบปากอยู่แสบปากอยู่ แสบปากอยู่ทำไม่ได้ นี่แหละแสบ
เบิ่งพ่อสิชิมให้เบิ่งครับข้าวปุ้น
กินคำไงบ่ บ่อ้วน
เดี๋ยวหั่นไปแล้วพ่อคุณ
อืม หลัง
หั่นไปเรียบร้อยแล้ว
เอาลงงามเนี่ยมือฟาดลงว่ามันมือสิตก
โอ้ยใส่ละ น้ำยาปลาดุก แซ่บมาก มันหวานมันมันกะทิ นัวๆปลาดุก
แต่มันจะอ้วนตื่มมาเห็นไหม
อาหารมันๆอ้วนดีๆนะ
ทั้งหวานทั้งมันแล้วว่า
อาหารแผนเราต้องเน้นผักหลายๆผักมีประโยชน์หลายอันนี้ผักบ่มีครับวันนี้ช่วงมันหายากบ่ได้ปลูกเอง
พ่อไปกินน้องเจอหรือห้องกิน
ครับเข้ามาเมาเลยพอเลยจับจานเห็นจังซี่ อืม
บ่
พอแล้วพอแล้วเราจิตสมัครนี่นั่น เอาย้ายเข้าไว้นั่น แซ่บบ่ประเทศนี้ความหมายแซ่บบ่มีเทียบ อืมไข่ดอมครับ
กินบ่ประหยัดเลย
อืม แม่ให้ว่ากินบ่ประหยัด กินเอากินเอาเลย นี่ร้านใดผู้ใดก็ได้พอนะครับ พอแล้วพอกินข้าวเดียวเบิดเลยขอบคุณ
บ่ฟังรสชาตินะกินบ่ประหยัด
แบบคนจีนจน
อืม
ก็ลงนั้น
แซ่บอยู่แล้วครับ
มันอร่อยหรือบ่อร่อย
อืม เอ้ยเบิดเลยจานเดียว อืม แต่ว่ามีผักสีเขียวแต่มีกะหล่ำอะแซ่บแล้ว อากาศร้อนๆครับไปกับข้าวแซ่บ แต่ว่าแซ่บอีหลีน้ำยาสูตรแม่ กินเนี่ยบ่ต้องเป็นห่วงเลยรสชาตินุ่มๆนัวๆ
โอ้เบิดเลยว่ะ
มามามา
ตามด้วยผลไม้ครับ
เปิดล่างเนาะ
ล้างก่อนเด้อสารพิษ
มามาเอาไปล้างเอา
เอาเก็บขันน้ำมาเจ้าเอา เอาน้ำไว้ก่อนนะเจ้าอุ่นเกี่ยวน้ำบ่ เออเอาน้ำมา
จบมาก ยาข้าวปุ้น เกลี้ยงครับ เยี่ยมมาก
กินกับข้าวนอนเถอะอิ่มเลยของกินกับข้าว
สบายต้องเฮ็ดแดดเดียวแบบนี้แซ่บที่สุด เอาไปต้มไปยังบ่แซ่บ กินแบบนี้กับตำบักหุ่งมาที่นี่ เฮ็ดแดดเดียวทอดกับตำบักหุ่งครับ ที่สุด
กินน้ำก่อน ตามันยกไปเลย
โอ้สวยมากน้องไปลงหอยก่อน
มันดีนัวๆแซ่บ
โอ้
ๆบะครับ ปลาซาบะแซ่บเพื่อน มันใช้ซอสหอยหลายกับซีอิ๊วดำมั้งไง
มาคือผู้ว่า
อย่างเริ่มมาแซ่บซาบะ เนื้อมันจะจืด
มาได้เสีย
นัว
ผมไม่แพ้ไม่จัง
แซ่บฉี่มัน เลยครับเจอกันใหม่คลิปหน้า แซ่บมากอย่างเลย หรือว่า อยากข้าวปุ้นปลาดุกแม่ เฮ็ดตามนะครับไทยเบิ่งแล้ว แค่นี้หน่อยยังตัวแซ่บ สงขลายักษ์จิ๋ว แซ่บมาก
มันแซ่บพวกแซ่บพวก
มาเป็นบ้านนะผม
เฮ้ย
กูได้อาบน้ำแล้วแล้ว
ว้าย อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วตัวหนึ่งไอ้นอนมาที่นี่
ตู้มันหัว
อืมอารมณ์ดี
นี่ดู
แบบอารมณ์ดี เรียบร้อยครับเดี๋ยวมาคลิปหน้าครับโทรศัพท์ห่อนดับแล้ว